ประการที่หนึ่งเลยอะไรที่จะทำให้เรานั้นเป็นสวนเป็นชาวสวรรค์เป็นสตรีที่จะได้เข้าสวรรค์พี่น้องผู้ที่เป็นมุสลิมะห์ทั้งหลาย ประการสำคัญเลยที่อยากจะนำมากล่าวกับพี่น้องก็คือหนึ่งการปฏิเสธความดีของสามี สตรีผู้หญิงที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ทั้งหลายนะครับให้เราจะต้องระมัดระวังที่จะ กล่าวคำนี้ออกมาคือการปฏิเสธความดีของสามีของเรา นะครับ อาจจะด้วยจาก ความโมโหความโกรธหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับจงระมัดระวังที่จะไม่พูดคำนี้ออกมาคือการที่เรา โกรธสามีของเรานะครับแล้วเราก็พูดบอกว่า สามีของฉันเนี่ยไม่มีความดีเลย นายมูฮัมหมัดเนี่ย นะครับไม่เคยทำอะไรดีกับฉันเลย นะครับนายคอลิดเนี่ยไม่เคยทำอะไรความดีกับฉันเลยอันนี้เป็นคำพูดที่ สตรีทั้งหลายจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่เป็นภรรยา นะครับ เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยขึ้นไปยัง นรกนะครับไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์ปรากฏว่า นบีเนี่ยเห็นว่าส่วนมากของชาวนรกนั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด พี่น้องครับพอเป็นผู้หญิงทั้งหมดเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นยักฟุรนานะครับพวกเขาปฏิเสธหรือนะครับซอฮาบะห์สาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามท่านนบีบอกว่า สาเหตุที่นบีบอกว่าบรรดาผู้หญิงทั้งหมดนั้นเป็นคือผู้หญิงส่วนมากแล้วนั้นจะเป็นชาวนรกอันเนื่องมาจากว่าเพราะอะไร ซอฮาบะห์ก็เลยบอกว่าพวกนางปฏิเสธหรือท่านนบี ปรากฏว่าอะไรครับอายักฟุรนบิลลาห์ ถามท่านนบีเลยครับเพราะอะไรที่บรรดาสตรีทั้งหลายนั้นเป็นชาวนรกเป็นส่วนมากพี่น้องครับ นะครับอันนี้เป็นข้อเตือนสติให้กับเราทั้งหลายพี่น้องครับที่เป็นภรรยา นะครับ ซอฮาบะห์ก็เลยถามนบีบอกว่าพวกนางเนี่ยปฏิเสธอัลลอฮ์หรือ นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบกับคำถามของบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ปฏิเสธอัลลอฮ์ยักฟุรนัลอาชีรวะยักฟุรนัลอิห์ซาน พวกเขานั้นปฏิเสธความดีของสามี พวกนางนั้นปฏิเสธความดีของสามีพี่น้องครับ ทำไมถึงเป็นคำพูดที่รุนแรงมากครับพี่น้อง คำพูดที่เราบอกว่าสามีของเราไม่เคยมีความดีอยู่เลยนะครับ ในขณะที่เราพูดออกมาเนี่ยพี่น้องครับนี่คือคำพูดที่รุนแรงที่สุด นะครับเพราะอะไรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อเขาทำดีกับเธอเนี่ยเป็นแรมปี นะครับสามีของฉันเนี่ยทำดีอยู่ตลอดเวลาแต่ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ย นะครับ นางเนี่ยนะครับไม่ชอบพฤติกรรมของสามีนะครับหรือกระทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่นางไม่พึงประสงค์ไม่พอใจเนี่ยนางก็จะพูดบอกว่า สามีของฉันเนี่ยไม่มีความดีอยู่เลยสามีของฉันเนี่ยนะครับไม่มีความดีอยู่เลยอันนี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแน่นอนนะครับเป็นคำพูดหนึ่งที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นตกนรกมากที่สุดเพราะว่าคำพูดเหล่านี้ส่วนมากแล้วนั้นจะออกมาจากคำพูดของผู้หญิง เพราะอะไรพี่น้องครับเพราะว่า ท่านอิบนุอับบาสได้อธิบายจากคำกล่าวบอกว่าการที่ ภรรยานั้นปฏิเสธความดีของสามีนั่นหมายถึงว่านางนั้นได้ปฏิเสธความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้ ประทานความดีมาให้กับสามีมากมายแต่เรากลับปฏิเสธนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณภรรยาผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับที่พูดคำคำนี้ออกมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณปฏิเสธความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺให้ความดีมากมาย ตลอดระยะเวลาการใช้ชีวิตคู่เนี่ยพี่น้องครับแต่พอมาวันหนึ่งเราเห็นพฤติกรรมไม่ดีของเราก็หมายความว่าเรานั้นกำลังปฏิเสธความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละครับเป็นที่มาของว่าการที่เราพูดแบบนี้นั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นตกนรกแล้วก็เป็นคำพูดที่รุนแรงมากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนเอาไว้พี่น้องครับ รายงานหะดีษบทหนึ่งจากท่านญาบิร ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตักเตือนกับบรรดาสตรีในช่วงวันอีด นะครับอีด ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวคุตุบะห์นะครับให้คำตักเตือนแก่บรรดาผู้ชายเสร็จแล้วท่านนบีก็เห็นผู้หญิงกลุ่มหนึ่งนะครับท่านนบีก็เลยไปตักเตือนให้คำสั่งเสียเกี่ยวกับเรื่องราวศาสนาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนพิงท่านบิลาลอยู่ปรากฏว่าท่านนบีก็บอกว่าโอ้บรรดาสตรีทั้งหลาย จงบริจาคให้มากจงขออภัยโทษ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเพราะว่าส่วนมากของผู้หญิงนั้นจะเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกนะครับแล้วก็มีคนถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับลุกขึ้นถามบอกว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถามท่านนบีว่าทำไมเราต้องบริจาคเยอะทำไมต้อง ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากด้วยนบีก็บอกว่าพวกนางนั้นชอบตำหนิสามีของนาง ชอบด่าทอแล้วก็ไม่เชื่อฟังในสิ่งที่เป็นความดีนะครับในสิ่งที่สามีนั้นสั่งใช้นะครับฉะนั้นพี่น้องครับหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักเตือนแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับบรรดาสตรีก็เกิดความกลัวขึ้นนะครับพวกนางก็เลยถอดนะครับเอาสิ่งที่เป็นเครื่องประดับนะครับที่อยู่ที่ตัวของพวกนางเนี่ยโยนลงในผ้าที่ท่านบิลาลปูเอาไว้นะครับปรากฏว่าท่านญาบิรบอกว่าในผ้าที่ท่านบิลาลปูเอาไว้นั้นเต็มไปด้วยทรัพย์สินนะครับเครื่องประดับของบรรดาสตรีอันเนื่องมาจากพวกนางเหล่านั้นนะครับกลัวกับสิ่งที่ท่าน นะครับพี่น้องครับนี่ก็คือเป็นประการแรกที่จะทำให้เราได้รับรู้ว่าเราควรที่จะออกห่างจากคำพูดเหล่านี้นะครับคือการปฏิเสธความดีของสามี นะครับเพราะว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกตัวอย่างกับบรรดาสตรีนั้นเพราะว่าคำพูดเหล่านี้ส่วนมากแล้วจะออกมาจากบรรดาสตรีบรรดาผู้หญิงทั้งหลายนะครับฉะนั้นขอให้บรรดาพี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ได้เป็นข้อคิดนะครับในเรื่องของการปฏิเสธความดีนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในคำพูดที่อันตรายมากนะครับพี่น้องครับ